นั่งอยู่คนเดียวลมหนาวพัดมา คืนนี้ตัวข้าต้องมานั่งหลับลมหนาว ไม่มีเธอมานั่งอยู่เคียงไกล หาฟืนฟิงไฟ พอหายหนาวคืนนี้ นั่งอยู่คนเดียวคิดถึงคนไกล ป่านนี้สามวัย อยู่ดีสำบายดีบ่ เจ้าหูบ่ ว่าอ้ายเป็นห่วงเจ้าหลาย คนมาห่างไกล แต่ใจคอยเป็นห่วงเธอ ย้อนมาหาเงิน เก็บเงินเพื่อรอวันแต่ง รอหน่อยนะจ๊ะคำแพงแก้มแดงรออีกไม่นาน ลมหนาวพัดมา ดูแลตัวเองให้ดี เป็นห่วงเจ้าหลายอีหลี คนดีหูบ่น้องลา นั่งอยู่คนเดียวเดียวได้หัวใจ ลมหนาวที่ไร อยากไปอยากคืนบ้านเฮา ได้แต่เฝ้าคอยเวลาจะคืนมา เดินเล่นตามท้องไรนา หากินคือเก่าเหมือนเดิม ย้อนมาหาเงิน เก็บเงินเพื่อรอวันแต่ง รอหน่อยนะจ๊ะคำแพงแก้มแดงรออีกไม่ นาน ลมหนาวพัดมา ดูแลตัวเองให้ดี เป็นห่วงเจ้าหลายอีหลี คนดีหูบ่น้องลา นั่งอยู่คนเดียวเดียวได้หัวใจ ลมหนาวที่ไร อยากไปอยากคืนบ้านเฮา ได้แต่เฝ้าคอยเวลาจะได้ขึ้นมา เดินเล่นตามท้องไรนา หากินคือเก่าเหมือน เดิม